กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2568 แผนงานยุทธศาสตร์การเกษตรสร้างมูลค่า หมวดเงินอุดหนุน ให้กับสถาบันเกษตรกร เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การตลาด ภายใต้โครงการยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร ซึ่งจังหวัดอุดรธานีได้รับอนุมัติงบประมาณจำนวน 4 สหกรณ์ 4 รายการ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สหกรณ์การเกษตรวังสามหมอจำกัด ได้รับสนับสนุนงบประมาณในการซื้อรถโฟล์คลิฟต์ขนาดไม่น้อยกว่า 3 ตัน มูลค่ารวม 745,000 บาท สหกรณ์การเกษตรบ้านผือจำกัด ได้รับสนับสนุนงบประมาณในการซื้อรถโฟล์คลิฟต์ขนาดไม่น้อยกว่า 3 ตัน มูลค่ารวม 705,000 บาท สหกรณ์การเกษตรเมืองหนองหานจำกัด ได้รับสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อรถตักล้อยาง ขนาดไม่น้อยกว่า 220 แรงม้า มูลค่ารวม 2,390,000 บาท สหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัด ได้รับสนับสนุนงบประมาณในการซื้อรถตักล้อยาง ขนาดไม่น้อยกว่า 220 แรงม้า มูลค่ารวม 2,390,000 บาท โดยทั้ง 4 สหกรณ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อร้อยละ 70 และสหกรณ์สมทบงบประมาณร้อยละ 30 ของมูลค่ารวม เพื่อให้การเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้องเป็นประโยชน์สูงสุด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีได้เข้าให้คำแนะนำและติดตามการจัดซื้อจัดจ้างและการเบิกจ่ายงบประมาณ ซึ่งสหกรณ์ทั้ง 4 แห่งได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างของสหกรณ์ และตามคำแนะนำของกรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยสหกรณ์ได้เบิกจ่ายงบอุดหนุนครบทั้ง 4 แห่ง และได้รับการส่งมอบอุปกรณ์การตลาดครบทั้ง 4 รายการเรียบร้อยแล้ว